Are you ready? Stand up, please.
Hi, Pingu, look, Pingu, toys, toys, toys. A boat, a ball, a train, a track.
อะไร
Look at all the toys. Please, mommy, please, mommy.
I want a boat.
I want a boat.
I want a
Boat.
เด็กปฐมวัยเนี่ยเป็นวัยที่สามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็ว การเรียนรู้ภาษาอังกฤษในวัยปฐมวัยนี้นะคะ เป้าหมายของโรงเรียนของเราเองเลยเนี่ยคือให้เขามีพัฒนาการทางด้านทักษะการฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมๆกัน
คุณครูทิพวรรณ โรงเรียนพระกุมารเยซูวิทยาขอนแก่น จึงได้คิดนำหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษพิงกุ ซึ่งเป็นนวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยโดยเฉพาะ เข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งของโรงเรียน
เราก็มีความรู้สึกว่าหลักสูตรนี้มีความน่าสนใจอยู่หลายประการ เนื้อหาในการจัดการเรียนการสอนของเขาเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่ง่ายๆไปหาสิ่งที่ยากก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นตอน คือหนึ่งขั้นนำ สองก็คือขั้นสอนหรือขั้นดำเนินการ สามก็คือขั้นขยายประสบการณ์ สี่ก็คือขั้นทบทวนแล้วก็ประเมินผล
เด็กปฐมวัยที่อายุ สามถึงหก ปี ซึ่งเราเรียกว่าเด็กอนุบาลเนี่ยมีความพร้อมในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่เปิดรับโลกภายนอก สนใจสิ่งต่างๆรอบตัว จะมีงานวิจัยบางชิ้นที่ได้ทำวิจัยแล้วก็สรุปว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยสามารถเรียนรู้ภาษาได้ถึง เจ็ด ภาษาในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรเปิดโอกาสให้เด็กได้ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าตามวัยแล้วก็เหมาะสม
หลักการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ กิจกรรมนั้นต้องมีความสนุกสนาน ขณะที่เขาเรียนรู้เนี่ยเขาต้องเอ่อมีความรู้สึกว่ามันสนุก ถึงจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากเรียน แล้วก็มีสื่อที่หลากหลายสำหรับเขา เรามาทักทายกันก่อน Good morning teacher Land very Good เลย เด็กๆจ๋า มองขึ้นไปบน Look at the screen เรามาดูพร้อมๆกันเลย ในช่วงของ introduction ใช่ไหมคะ เราก็จะเปิด episode ให้กับเด็กๆได้ดู โดยปิงกุเป็นตัวดำเนินเรื่อง ปิงกุเขาเป็นนกเพนกวินนะคะ แล้วก็ปิงกุก็จะมีครอบครัว มีเพื่อน มีสังคมที่โรงเรียน
Here is Pinga. Here is Grandpa. Look, Grandpa! Pinga! Where is Daddy? Look, here is Daddy.
เนื้อหาก็ใกล้ตัวเด็กนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เหมือนที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันการเล่นใช่ไหมคะ อย่างวันนี้เราเรื่อง toys ก็จะเป็นของเล่น วันนี้พิงกุจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง toys พร้อมไหมคะ Are you ready? Very good. อ่า Look at the screen. เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อของเล่นต่างๆ โดยที่ตัวพิงกุเป็นตัวดำเนินเรื่อง
Oh!
ในช่วงแรกนะคะ พิงกุเขาก็จะพูดเป็นภาษาเพนกวิน ยังไม่เป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆก็จะจินตนาการไป ไปเป็นเรื่องของตัวเองก่อน เชื่อมโยงกับภาพนั้นใช่ไหมคะ
Hey! Oh, yeah!
แล้วหลังจากนั้นก็ episode ก็จะแนะนำคำศัพท์ที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ แต่นี้คนเก่งนะคะ คนเก่ง คนเก่งจ๋าเด็กๆ แต่นี้เด็กๆ พูดตามดังๆเลย
A ball. A boat.
เด็กๆก็จะ ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ได้ฟังสำเนียงอเมริกันที่ถูกต้อง แล้วก็ออกเสียงตาม
A train. Says no.
Says no.
Mommy says no.
Mommy says no. แล้วก็จะกลับมาดูที่ episode อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลย จากภาษาเพนกวินก็เป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะเชื่อมโยงระหว่างช่วงที่เรียนรู้ศัพท์ใหม่ กับเรื่องราวนี้เข้าด้วยกัน เขาจะเข้าใจได้เร็วขึ้น
Look, Pingu!
A boat. Look, a ball. A ball. Mommy says no. A truck. A truck. Mommy says no.
หลังจากนั้นเด็กๆจะเข้าสู่ช่วงของการทำแบบฝึกหัดที่พัฒนาทักษะการฟัง เชื่อมโยงกับภาพและการออกเสียงตามสำเนียงอเมริกันที่ถูกต้อง
เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้พิงกุมีของเล่นอะไรบ้างจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้า ดี วี ดี บอกอะไรนะคะ เด็กๆชี้ภาพแล้วพูดตามนะคะ
Where is the rocket?
Here is the rocket. Yes ชี้ก่อนลูก ได้ทักษะการฟัง แล้วก็จะมาดูภาพแล้วก็จะชี้ตาม รวมทั้งพูดตามด้วย
Where is the ball?
Where is the ball? Good, very good, great, good job.
Where is the boat?
Where is the ball? Here is the ball. Here is the ball. จากคำศัพท์ก็เป็นประโยค ประโยคง่ายๆ อ่าเด็กๆจ๋ามาหน้านี้แล้วนะคะ เด็กๆคะพิงกุอยากได้อะไรนะ ชี้พิงกุก่อนลูก
Pingu wants a ball.
Pingu wants a ball. Very good.
Pingu wants a truck.
Pingu wants the truck. Good job. Very good. Pingu wants the train. Very good.
นวัตกรรมการสอนภาษาอังกฤษพิงกุพัฒนามาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลักสูตรและการศึกษาของเด็กโดยตรงนะคะ จุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือหลักสูตรตัวนี้เนี่ยเอาการ์ตูนพิงกุเนี่ยเข้ามาเป็นสื่อการสอน เพราะว่าเราก็ทราบแล้วว่าเด็กๆเนี่ยชอบการ์ตูนใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวพิงกุเนี่ยจะมี character ที่สำคัญที่ที่ดูแล้วน่ารัก เราก็จะให้เด็กเรียนรู้เรื่องภาษาจากฉากต่างๆ อย่างไม่เป็นทางการ อย่างไม่รู้ตัวว่าเด็กกำลังเรียนภาษา ได้ภาษาไปด้วย ได้ความสนุกสนานเบิกบานไปด้วย ก็ทำให้เด็กอยากเรียน
และตอนนี้ก็ได้เวลาของความสนุกกับ Song Time กิจกรรมร้องเพลงและการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะที่มีเนื้อหาคำศัพท์เชื่อมโยงกับบทเรียน นอกจากเด็กๆจะสนุกสนานกับกิจกรรมแล้ว ยังทำให้จดจำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้น
Song Time เด็กก็จะได้เชื่อมโยงท่าทางกับ flashcard นะคะเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วย แล้วก็เชื่อมโยงภาษากายกับคำศัพท์ Look, Pingu toys, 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 a ball, a ball, a train, a truck. Looking on the toy, please, mommy.
Please, mommy, I want a truck. Oh, I want a truck.
I want a truck.
Please mommy please mommy I want a truck. หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นสอนทบทวนจากที่เขาได้ฟังใน episode แล้วนำของเล่นจริงมา การใช้ของจริงเนี่ยจะทำให้เขาเรียนรู้ได้ดีกว่า ที่จะใช้สิ่งที่เป็นนามธรรม โอ้โห อันนี้ daddy daddy ชอบขับเลยบูม A truck. Here is a truck. Here is a Here is a โอ้โห อันนี้ มาจากดวงจันทร์เลยฟิว A rocket. Very good. ซึ่งของเล่นจริงเนี่ยเด็กก็จะเชื่อมโยงไปถึงกิจกรรมที่เขาได้ปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันด้วย
จุดที่อาจจะเพิ่มเติมควรจะเปิดโอกาสให้เด็กพูดให้เต็มเต็มวลีหรือเต็มประโยค ถ้าเผื่อคุณครูจะเริ่มต้นด้วยพิงกุ wants และให้เด็กต่อว่า a train เด็กก็จะได้แค่คำศัพท์เท่านั้น เมื่อคุณครูฝึกให้เด็กได้คำศัพท์ต่อด้วยคำว่า a train ไปแล้ว คุณครูควรให้เด็กเริ่มต้นประโยคด้วยตัวเอง เช่นเริ่มต้นพูดว่าพิงกุ wants a train เพื่อเด็กจะได้ประโยคทั้งประโยคไม่ใช่แต่จะได้คำศัพท์อย่างเดียว
วันนี้ แม่กับปิงกุไปซื้อต้นไม้กันใช่ไหมคะ แต่ว่าปิงกุอยากได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวจะให้คนเก่งออกมา ไหนดูคนเก่งสิ พูดกับมามีสิลูก
Pingu want a rocket.
มามี Mommy says no. Very good. Pinku wants a ball. Mommy Mommy says no. Very good. ตบมือให้เพื่อนหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาทบทวนทำให้เด็กได้เรียนรู้ ได้ได้ทำซ้ำเด็กก็จะเรียนรู้ได้ดี Are you ready? Are you ready? เด็กๆพูดตามนะคะ Look. Look. Here is a boat. Look. Here is a rocket. Very good.
จุดเด่นของคุณครูทิพวรรณนี่คือคุณครูมีบุคลิกนะคะของครูที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัยนะคะ จะกระตือรือร้นร่าเริงเบิกบานมีความสุขอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความกล้า กล้าที่จะสอนภาษาอังกฤษ เพราะว่ามีคุณครูปฐมวัยอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ค่อยอยากจะสอนภาษาอังกฤษนะคะ แต่คุณครูทิพวรรณนี่กล้าที่จะสอนและมีความสุขในการสอน เพราะนั้นถ้าคุณครูทั่วๆไปไม่กลัวภาษาอังกฤษ คุณครูเองก็จะสอนภาษาอังกฤษได้ดีอย่างที่คุณครูทิพวรรณได้สอนนะคะ และนอกจากนั้นจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยให้ความสนใจเด็กอย่างทั่วถึงเลย คุณครูจะเดินดู แล้วดูว่าเด็กได้ทำงานอยู่หรือเปล่า มีปัญหาอะไรที่คอยช่วยเหลือแก้ไขอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นครูจะให้ความ ความสนใจกับเด็กตลอดเวลานะคะ และนอกจากนี้คุณครูก็จะ คอยเสริมแรงให้กับเด็ก จะเห็นว่าเวลาที่คุณครูเด็กทำอะไรคุณครูมักจะพูดว่า good job very good super อยู่ตลอด คือการให้กำลังใจของเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งที่เหมาะสมมาก เพราะว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยาก เพราะนั้นการเสริมในลักษณะแบบนี้จึงทำให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ที่ดี แล้วก็อยากจะเรียน
Very good นี่แหละลูก Very good.
คุณครูทิพวรรณมีเด็กอยู่จำนวนเยอะมากใช่ไหมคะ ยี่สิบ กว่าคน คือถ้าเราได้คำตอบจากเด็กทุกคนรวมๆ เราก็จะไม่เห็นว่าเด็กแต่ละคนคนไหนบ้างที่เรียนรู้ได้ดี หรือคนไหนบ้างที่กำลังมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณครูใส่ใจกับเด็กรายบุคคลด้วย ลอง sample มาเรียกเด็กคนหนึ่งแล้วก็ถามเด็กตอบได้ หรือเรียกเด็กอีกคนหนึ่งมาแล้วก็ตอบได้ ก็จะทำให้คุณครูแน่ใจว่าเด็กทั้งคลาสเนี่ยสามารถเรียนรู้ไปได้พร้อมกัน ไม่มีใครหลุดหรือไม่มีใครที่จะไม่เข้าใจ
ต่อไปเป็นขั้น consolidation ก็คือขั้นขยายประสบการณ์นำทฤษฎีของพหุปัญญาเข้ามาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
พหุปัญญาจะนำมาซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยในรูปแบบใด สนุกสนานแค่ไหน ติดตามกันต่อได้ในเล่นสนุกกับภาษาอังกฤษตอนต่อไป